สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Rock Fruit นะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนหา Accessory ในเกม Rock Fruit ในอัปเดตใหม่นี้นะผมมีทั้งหมด 3 ชิ้นนะครับผม เริ่มต้นที่ชิ้นแรกก็จะเป็นพี่หน่วงนะครับผมจะอยู่อีก ID หนึ่งเดี๋ยวจะตัดภาพไปอีก ID หนึ่งนะครับผม Accessory ชิ้นนี้สามารถหาได้จากการตีพี่หน่วงจนกว่าจะ drop นะครับผม Accessory ชิ้นนี้โอกาส drop อยู่ที่ 4%นะครับผม Accessory ชิ้นนี้เป็นของระดับ Secret นะครับผม บวก HP 18%และบวก Damage 4%นะครับผม ชิ้นต่อไปก็ชิ้นที่ 2 นะครับผมสามารถหาได้จากใน dungeon นะครับผม ให้ทุกคนตรงออกมาด้านนอกไปหน้าประตู dungeon ได้เลยนะครับผม เมื่อทุกคนมาถึงแล้วก็ให้ทุกคนเอา orb เสก dungeon ออกมาและเสก dungeon ได้เลยนะครับผม orb dungeon ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมให้ทุกคนเปิด dungeon แล้วเข้าไปใน dungeon ได้เลยครับผม เมื่อทุกคนเข้ามาใน dungeon แล้วนะผมให้ทุกคนไปที่หลังรูปปั้นได้เลยนะครับผม จะมี accessory หลบอยู่ตรงนี้นะผมให้ทุกคนกดรับได้เลยครับผม
熱い。熱くて干からびそう。動いてないのに熱いよ。
แล้วทุกคนก็จะได้รับ accessory ชิ้นนี้มาครับผม accessory ชิ้นนี้ชื่อว่าโอจิซังนะครับผม accessory ชิ้นนี้เป็นของระดับ Secret นะครับผม บวกความสามารถก็คือ 15% HP แล้วก็บวก 3% damage นะครับผม accessory ชิ้นต่อไปนะครับผมให้ทุกคนออกมาด้านนอกนะครับผมให้ทุกคนไปที่เกาะตีบอสได้เลยผมเกาะบอส Island boss นะครับผม เมื่อทุกคนมาถึงเกาะตีบอสแล้วนะผมให้ทุกคนไปด้านหลังตรงปล่องภูเขาไฟได้เลยนะครับผม มันจะอยู่ตรงภูเขาไฟมุมนี้นะครับผมมุมฝั่งซ้ายฝั่งขวานะผมจะหันเข้ามาหน้าเกาะนะผม นี่นะผมมันจะอยู่ตรงนี้นะผม ให้กดรับได้เลยครับ ทุกคนก็จะได้รับ accessory ชิ้นนี้มานะครับผม accessory ชิ้นนี้จะชื่อว่าแซนนะครับผมอยู่เป็น accessory ระดับ Legendary นะครับผมบวก 5% damage นะครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับผมการหา accessory ทั้งหมด 3 ชิ้น ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย